อยากให้ทุกคนได้ลองจินตนาการนะครับ เมืองริมทะเลสาบ และก็รายล้อมไปด้วยภูเขานะครับ บรรยากาศสุดโรแมนติกเวลาท้องฟ้าเขาเปลี่ยนสีนะครับ ออกมาเดินเล่นนั่งจิบกาแฟตอนเช้า บรรยากาศโรแมนติกแบบนี้ไม่ได้มีแค่ที่ต่างประเทศนะครับ เมืองไทยเราก็มีเมืองแบบนี้เหมือนกันครับ และที่นี่ครับ พะเยา
กว๊านพะเยาเป็นสีทองแล้ว
นอกจากความโรแมนติกของกว๊านพะเยาแห่งนี้แล้วนะครับ และเป็นจังหวัดที่ยังมีค่าครองชีพที่ถูกกว่าเชียงใหม่และก็เชียงรายด้วยนะครับ แม้ว่าจะห่างเชียงรายแค่ร้อยกิโลเท่านั้นเองนะครับ แต่ที่เนี่ย ของกินตลาดน่าเดินมากครับ ราคาก็ไม่แพงด้วยฮะ หมูปิ้งที่เนี่ยขายไม้ละห้าบาทนะครับ นักท่องเที่ยวก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้พลุกพล่านมากนัก และยิ่งถ้าคุณมาเที่ยววันเสาร์อาทิตย์นะครับ ที่พะเยาเนี่ยตอนเช้าๆเขามีตลาดครับ แล้วก็มีของกินนะฮะเยอะมาก ได้นั่งในบรรยากาศแบบริมกว๊านพะเยา แล้วก็จิบกาแฟร้อนๆ นั่งกินโจ๊กกินหมูปิ้ง อื้อหือ วิวดีมากอะจังหวัดอื่นเขามีถนนคนเดินกันตอนเย็นตอนค่ำใช่ไหมครับ ที่เนี่ยถนนคนเดินกันตอนเช้า และได้วิวแบบนี้ โอ้โห perfect โอ้โห เป็นชีวิตที่ดีมากเลยอะ และริมทะเลสาบสวยๆไม่ได้มีแค่กวานพะเยานะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาไปเที่ยวที่แม่ปืมครับ น่าจะถูกใจสายปิกนิกสายกางเต็นท์นะฮะ แล้วจะพาไปกินส้มตำร้านลับครับ ร้านเนี้ยปิ้งไก่ย่างอร่อยด้วยฮะ แล้วก็จะพาไปพายคายักในกวานพะเยานะครับ กับบรรยากาศแสงยามเย็นฮะ ตอนค่ำผมมีร้านอาหารแนะนำครับ เป็นร้านข้าวต้มนะครับ มาไม่ผิดหวังแน่นอนครับ และมีเมนู signature อยากแนะนำด้วยครับ และจุดแรกนะครับ ต้องตื่นแต่เช้าหน่อยนะฮะ ห่างจากตัวเมืองพะเยาเนี่ยไปประมาณ สามสิบ โลครับ เราจะได้พบกับความสวยงามของอ่างเก็บน้ำอีกจุดหนึ่งครับ ที่ไม่ต้องขึ้นเขาเลยนะครับ แต่ว่าสวยมากๆ ที่นี่อุทยานแห่งชาติแม่ปืมครับ จอดรถซื้อบัตรค่าเข้าอุทยานก่อนครับ แล้วเราก็ตรงเข้าไปด้านในกันได้เลยครับ
มาร์คมันอะ ว้าว
มีสะพานเดินและมีเรือเป็ดด้วยเหรอเนี่ย
คุ้มค่าบัตรแน่นอน
เฮ้ย เรือเป็ด เฮ้ยหมอกขึ้นจริงด้วยอ่ะบาง
ใช่ไหม
ผมเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรกครับ ไม่รู้เลยว่าโอ้โหมีที่สวยๆแบบนี้ซ่อนอยู่ในพะเยาด้วย
กางเต็นท์สามสิบแล้วก็ค่าคนเท่าไหร่นะยี่สิบ
ๆฆ่าคน
ค่ารถ
ฆ่าคนไม่ได้ฆ่าคนผิดกฎหมาย
ก็บัตรค่าเข้านะครับสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยยี่สิบบาทสำหรับค่ากางเต็นท์ครับคืนละสามสิบบาท แล้วก็รถยนต์ที่นำเข้ามานะครับก็สามสิบบาทนะครับ โอ้โหเห็นลานกางเต็นท์จากมุมนี้แล้วแบบสวยมากเลยครับน่านอนน่ากางเต็นท์มากมีแบบมุมแบบ terrace ด้วยนะ
ผมแบบเพอร์เรส
และตรงนู้นครับมีสะพานที่เป็นแบบสกายวอล์กยื่นไปใน
แม่ปืม
อ่างเก็บน้ำนะครับแล้วก็ไปถึงเกาะกลางน้ำได้นะครับ
โอ้ วิวมัน
ชื่ออ่านว่าอะไรนะอุทยานอะ
แม่ปืมครับโหสนามหญ้านี่เรียบเนียนสวยมากนะครับ
สวยสวย
ที่นี่นอกจากบริการกางเต็นท์เลยครับเขายังมีบ้านพักด้วยนะครับ
เออสวยว่ะ
สามารถติดต่อทางอุทยานได้
เราต้องมากางที่นี่บ้างแล้วนะพี่บอย
เออนั่นดิสวยนะ
นะหนูเคยหนูเคยคิดว่าจะ
แต่ต้องหน้าหนาวนะ
คือเขามีช่วงปิดประจำปีด้วยครับ อย่างปีนี้เขาปิดตั้งแต่ สิบห้า กุมภาพันธ์ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม เดี๋ยวเราเดินลงไปสำรวจสักหน่อยนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติแม่ปืมนะครับ จังอันนี้จังจังหวัดพะเยาหรือเชียงอันนี้เชียงราย
แล้วพี่ ตอนนี้จังหวัดพะเยาค่ะอุทยานแห่งชาติแม่ปืม
พะเยาอยู่
แล้วก็ไม่ไม่ไกลไม่ไกลจากเมืองเลยนะ
แต่ว่ามันอยู่ใกล้ ตัวเชียงรายนะ
แล้วก็ไม่ไกลจากพะเยานะก็แบบรู้สึกแบบเดียว
ใช่
ถ้าเรามาตอนเช้าน่าจะได้เห็นหมอกที่น้ำนะ
นะ นี่ขนาดที่ตอนเรามานี่จากสิบเอ็ดโมงแล้วนะครับแต่ว่ายังมีบรรยากาศเห็นหมอกขึ้นด้วยนะ จางๆอยู่นะ ถ้ามาตอนเช้านี่คงสวยมาก คงเห็นหมอกขึ้น
ถามคนแถวนี้ดูนะครับ เขาบอกเมื่อเช้า โอ้โห หมอกขึ้นสวยมากครับผม แล้วก็ที่นี่นอกจากวิวตอนเช้าหมอกสวยๆแล้วเนี่ย ยังขึ้นชื่อเรื่องการชมพระอาทิตย์ตกด้วยนะครับผม
โอ้นี่เขามีร่มให้ยืมด้วยเหรอเนี่ยอุทยาน เวลาเปิดปิดนะครับหกโมงถึงสามทุ่ม ความอ่างเก็บน้ำนะตรงนี้แบบสวยมากคือแบบเห็นวิวแบบ ทุ่งหญ้า เนิน แล้วก็แบบว่าทะเลสาบโอ้โหเท่อะ แล้วมีปั่นเรือเป็ดด้วยแบบเนี้ย
และเรือเป็ดที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นบริการใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานี้เลยครับ โดยคิดค่าบริการนะครับ ถ้ามาคนเดียวนะครับ สองร้อยสามสิบ บาทต่อชั่วโมงครับ ถ้าปั่นเป็นคู่มาด้วยกันนะครับ เรือเป็ดลำเดียวกันก็ สองร้อยหกสิบ บาทต่อชั่วโมงครับ ปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ สี่ ลำนะครับ แล้วก็มีเรือคายักให้เช่าด้วยครับ ติดต่อได้ที่ร้านค้าสวัสดิการของทางอุทยานนะครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติแม่ปืมครับ วิวสวยกว่าที่คิดไว้เยอะเลยอ่ะ
ใช่
คือแบบเข้ามาแล้วเห็นแล้วแบบโหอลังมากทั้งที่อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองนะ แล้วก็ถนนไฮเวย์สักเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
เข้ามาหน่อยเดียวเองแต่ได้บรรยากาศแบบโหโคตรไพรเวทแล้วก็แบบ คือดีอ่ะ
ใช่อุทยานแห่งชาติแม่ปืม
เหมือนเราไปเที่ยวปางอุ๋งไปเที่ยวอะไรอย่างนั้นแม่ฮ่องสอนเลยอ่ะ
อยู่จังหวัดพะเยาค่ะ
แล้วก็มีเกาะกลางตรงนั้นนะครับซึ่งเขาทำสะพานเชื่อมไป สวยจริง
เหนือนี่
ที่นี้มันเหมาะกับการกางเต็นท์จริง
โอ้ มันมีอะไรให้ทำด้วย
ใช่
คราวหน้าเรามากางเต็นท์กันไหมอะ
อืมนะ สนามหญ้าสวยมากอ่ะ
แล้วก็มันมีจุดเป็น step step step
ใช่คือพื้นที่จุดกางเต็นท์เนี่ยมันมีพื้นที่ที่แบบสวยๆหลายมุมมากๆเลยอะ
หลายแบบ
และตรงนั้นเป็นแบบแหลมยื่นเข้าไปใช่ป่ะเป็นสนามหญ้าแล้วมี terrace ที่กางเต็นท์ได้ด้วยนะมีมุมที่เป็นโขดหินมุมที่อยู่ใต้ต้นไม้ แล้วพอมาฝั่งนี้ก็ยังมีมุมที่เป็นเนินเป็น step step นะครับใกล้น้ำใกล้สะพาน นะมีโขดหินแล้วก็เนี่ย
แล้วน้ำมันนิ่งมากเลยนะทุกคนพายเรือมันดูน่ารักมาก
อืม ใช่ ลมมันไม่แรงนะมันก็เหมาะกับการพายเรือด้วยเข้ายี่สิบบาทนะ
ยี่สิบบาทต่อคนค่ะ แล้วก็ค่ารถ สามสิบบาท ค่ากางเต็นท์สามสิบ
ตอนนี้อยากเดินไปดูวิวที่เกาะกลางน้ำครับ เดี๋ยวเราเดิน ไปตามสะพานนะครับ ดูวิวไปเรื่อยๆนะฮะ สวยนะ
นกอพยพ
อ๋อ มันมาเป็นช่วง
ขนาดกลาง อืมแสดงว่ามา
ๆ มาช่วงพฤศจิกาถึงเดือนมีนา ทุกคนคะ enjoy ชอบบรรยากาศแบบนี้มากๆเลยนะคะ มีความรู้สึกว่าไอ้บรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติแบบเนี้ย มันทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบเป็นตัวเป็นตัวของตัวเองอะแล้วก็สำหรับ Enjoy นะ Enjoy รู้สึกว่าไม่มีอะไรต้องกังวลอะไรอย่างเงี้ย มันจะรู้สึกหายใจสบาย แล้วก็ ไม่ต้อง เหมือนแบบไม่มีอะไรให้ต้องคิดเยอะ อืม <sighs> ชอบมาก ชอบบรรยากาศแบบนี้มาก
นี่เราเดินมาถึงเกาะกลางน้ำแล้วครับ พอเขาทำสะพานรอบไอ้เกาะนี้มันดู เท่ดีนะ <laughs> มาถึง กลางอ่างเก็บน้ำได้โดยที่เราไม่ต้องพายเรือก็ได้ อืม
อยากมา ก่อนหมดฤดูหนาวมากางเต็นท์กันอย่างเงี้ย
บรรยากาศดี
มีร้านอาหารด้วยไง
อืม
นึกออกไหม มีร้านอาหารน่ะ สมมติถ้าเราขี้เกียจทำก็
น่าสนใจอยู่ครับ
ซื้อเอาง่ายๆ
ที่นี่เขามีชุดหมูกระทะด้วยนะครับชุดมีชุดเล็กชุดใหญ่
กินง่ายๆที่นี่เลย
มี
ใช่
กางเต็นท์สามคืน
Wi-Fi ให้ใช้ด้วยครับแล้วก็มีร้านสวัสดิการด้วย โอ้โห ไม่อดอยากแน่นอน
ตื่นมาก็ วาดรูป ทำภาพโพสต์เฟซบุ๊กนอนอ่านหนังสือ ดูนก
อืม
เอากล้องมาส่องนก เพราะว่ามีนก โอ้ ดีมาก
ชีวิตดีเวอร์
ทุกคน เราน่าจะมานอนกางเต็นท์กันนะ ติ๊งติ๊งติ๊ง สนุกมากเลยอ่ะ ชอบบรรยากาศแบบนี้อ่ะ อยากนั่งแล้วก็ส่องดูนก แล้วก็ดูน้ำดูคนพายเรือ แล้วก็นอนหายใจทิ้ง เล่นๆ ถ่ายเทประจุด้วยการถอดรองเท้าเดินบนพื้นหญ้า โอ้โห แบบนั้นอ่ะ มันจะดีมาก คือน้องคนนั้นก็น่ารักดีนะ แต่ว่าบทมันดูแบบคน
บทมันดูโอเวอร์
เป็นคนพูดอะไรมาไป
ได้เหรอ ใครเป็นใครเป็นฝ่ายรุกใครเป็นรับนะ
เป็นยกพื้นอะ
ใช่ อ๋อใช่ใช่ใช่แต่ว่ามันมีอยู่ไม่กี่จุดที่มันยกผืนนะ
แล้วมันก็ล่ม ใช่ แล้วมันก็ล่มตอนกลางวันด้วยนะทุกคน
อืม แต่ตรงนี้ก็ใกล้ใกล้ที่จอดรถเลยนะ
แต่ว่าไปแถลงดีกว่า
จอดรถแล้วก็ขนของก็กางเต็นท์ตรงนี้เลย เพราะว่าที่จอดรถจะอยู่ตรงนี้ครับเดินขึ้นไปก็เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ลานจอดรถ มันก็จะเป็นลานกางเต็นท์
ที่แบบเรารู้สึกว่าอู้ถ่ายรูปออกมาแล้วแบบ สวยมาก อืมแต่ว่าของจริงอาจจะแบบโอเค drop ไปนิดนึงแต่ว่าที่เนี่ย รู้สึกว่าเห็นด้วยตามันให้ความรู้สึกที่สวยแล้วก็ความรู้สึกที่ดีอะ
ในรูปถ่ายที่เราถ่ายก็ยังไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่เห็นไปดูในรูปที่คนอื่นถ่ายก็ยังเฉยๆ
มากๆอืม
แต่พอเห็นด้วยตาตัวเอง มันสวยกว่าที่คิดเยอะเลย
เออ
และเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปกินร้านส้มตำร้านลับของพวกเรานะครับ เราจะกลับเข้าไปที่ตัวเมืองพะเยาครับ
อยู่หน้าซอยสวนดอกหนึ่งครับร้านส้มตำไม่มีป้ายชื่อนะครับแต่ว่าร้านนี้ เคยมากินแล้วนี่มากินกลับมาพะเยาครั้งหนึ่งก็เลยมากินซ้ำ
ชื่อว่าร้านส้มตำไก่ย่างป้าบางนะครับ
อืม
เสิร์ชใน Google Map ได้ครับ ไก่ย่างที่นี่นี่คือแบบ ดีมากครับ
อันนี้หน้าตาส้มตำปูเอ้ยส้มตำปลาร้าครับ ตำปลาร้าครับ อืม อันนี้ส้มตำไทยครับใส่พริกสามเม็ด อืมของผมเองไม่เผ็ด เทียบชั้นกับปูปลาร้าหน่อย เป็นอะไรเนี่ย เป็นต้มแซ่บ
กรอบอยู่เลย สีสวยงามมากเลย
ข้าวโพดนะครับ
สนใจเปิดสาขาในกรุงเทพไหมครับ
ตำข้าวโพดไข่เค็ม ต้มแซ่บ
นี่ไก่ย่างมาแล้วครับ
ว้า ว
มีมีตูดด้วยตูด
เออกินตาม
ชอบกินผัก ไม่
ย่างดีมาก
ไก่ย่างแบบ
ย่างดีมาก
มันแซ่บ
ยกมาแล้วครับหนึ่งไม้ก่อนนะฮะ
เชิญเลยค่ะระวังตูดเรือแมว
นี
บอยจัดเล่ยพี่
โอ้ยสวยงามมากเลยปีกใหญ่มาก
ปีกไก่
นี่เป็นไก่พันธุ์อะไรครับเนี่ย โอ้
ไปค่ะไปค่ะ
สวบเลยค่ะ
อื
ใส่ไป
ม
อร่อยนะคะ
อืม
อืมอร่อยค่ะอืมร้อน
อืมไก่ย่างดีมาก
เราจะไปสายตลกมากกว่า
แล้วก็มีคาเฟ่อีกคาเฟ่นึงครับ อยากแนะนำครับ กินอาหารเสร็จแล้วเรามาแวะกินของหวานกันที่นี่นะครับ ก็คือกินเค้กนั่นเองนะครับ ร้านเนี้ยเป็นคาเฟ่สไตล์แบบมินิมอลนะครับ แล้วก็เค้กอร่อยมากเลยครับ คาเฟ่ชื่อว่า White Cottage ครับ
ชีสเค้ก
แล้ว
เก็บมัทฉะ
อร่อย ข้างในเป็นเนื้อเค้ก
เกี่ยวกับ
และ
ช่วงเย็นๆครับ ผมแนะนำกิจกรรมนี้ครับ พายเรือคายักนะครับ หรือว่าพาย ซัพ บอร์ดก็ได้ครับ ที่กว๊านพะเยาครับบรรยากาศดีมากจริงนะ
ว่ายน้ำเป็นปะ
โอ้โห
ข้างหน้า
ว่าย
ว่ายไม่สวยดิ
ว่ายเหมือนลิงติดไปหลัง
ไม่ได้ลงน้ำนานก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ
ก่อนเริ่มพายก็จะมีการอบรมกันนิดนึงนะครับ วิธีใช้นะครับ สำหรับมือใหม่นี่ต้องเรียนรู้กันเลยนะฮะ
อันนี้ฝั่งถนัดใช่ไหม
แต่ทำอะไรครับตอนนี้
วันนี้พายคายัก อันนี้เรียกคายักหรือคานู
ขยับ
คายัก เดี๋ยวเราจะไปพายคายักค่ะ ครั้งก่อนเนี่ยจอยมาพายซับค่ะ รอบนี้เปลี่ยนเป็นพาย คายักบ้างจะได้รู้สึกชิล ค่ะ รู้สึก
ไปเลยเหรอ
ได้ไหม
ใช้ใช้เข่าดันตรงนี้ครับ ยืดขาไปข้างหน้าชิด ยืดขาไปแล้วใช้เข่าดัน
กันนะ
เอาติด อ่า
เอาปลอดภัยนะ
อะ
เอาปลอดภัยนะ
อ๋อ
แล้ว
ห้ามอันตรายรู้ไหม
อันนี้อันนี้ง่ายกว่าพายซับเนอะ โอ้ทุกคนคะวันนี้ enjoy มาพาย คายักนะคะ ที่กวานพะเยานะคะ รอบที่แล้วพายซับไปแล้วรอบนี้เปลี่ยนเป็น พาย คายักบ้าง เอ๊ะอันนี้เขาเรียกแคนูหรือว่าคายักไม่แน่ใจ
ขยัก
เออแต่ว่า นี่ค่ะ ไม่ได้พายคนเดียวนะคะ
นี่ฮะ
นี่มีน้องสาวด้วยค่ะอยู่นู่นละมาเป็นแก๊งค่ะ
เอ๊
เอนจอยรู้สึกว่าเวลามาพายที่กวานพะเยามันกว้างมากอะถ้าพายคนเดียวมันเหงาอะแล้วก็กลัวนิดหน่อยแต่ว่าถ้าพายเป็นกลุ่มเนี่ยสนุก แล้วก็ตอนนี้น้ำมันแบบว่าเนี่ยค่ะ มันแบบ เรียกว่าอะไรนะใสอะเออนิ่งอะมันก็เลยเหมือนแบบสะท้อนท้องฟ้า เหมือนพายเรืออยู่บนก้อนเมฆอะ แบบน่ารักมากเลยไปค่ะ เดี๋ยวเราไปกัน โอ้ชิลอะ ใช่ โอ้รู้สึกว่าพายแบบนี้หรือแบบชิลอะ <laughs> ไปค่ะทุกคน เพื่อนหนีหมดแล้ว วู้ฮู้ ฮัลโหล
ไม่จ้า
พี่บอยอยู่ข้างบนนั้น ฮัลโหล พวกเราคือพายเรือวนในอ่าง
ใช่เหรอพี่ ใช่
นี่ค่ะ
แล้วหมดไหมล่ะ พี่บอลถ่ายแล้วเราถ่าย
พายกันหลายคน ต้องมาพายกับเพื่อนนะคะทุกคนมันถึงจะสนุก เพราะว่าถ้าพาย
เฮ้ยเราไปรวมถ่ายรูปกันเถอะ
เออ
นั่นแหละอย่าขยับ
อย่าขยับ
สุดแขนซีแบบสุดแขน
ซีเนียร์
คนมันแขนยาวอะนะ
senior ว่ะ
เจซีซีเนียร์
ซีเนียร์
ไกลเกิน
Gen Z แบบ senior อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เราไปวัดกันเถอะ
พี่คะ มีทุกวันไหมคะหมายถึงว่าเอาอันนี้มาไว้ทุกวันหรือว่าต้องจองมาก่อนอะคะ
อ่าผมน่าจะเป็นซองมาก่อน
อ๋อ ต้องจองมาก่อน ร้านอยู่ตรงไหนนะคะ
ร้านอยู่ตรงซอยตรงที่เดินออกมาเมื่อกี้ครับ
อ๋อ
เอาทำไมจะชนเสา
เก็บเสาไว้ก่อนนะ น้องกีด
ปวดแขนแล้ว
อ่ะเพิ่งเริ่มไปหน่อยเดียวเองนะ ไปค่ะทุกคน เข้าเกาะพายไปเกาะแต่ว่าไม่ลงเกาะหรอก เนี่ยเก็บกล้องสักพักก่อน พายมาถึงเกาะแล้ว เฮ้ย มีนักท่องเที่ยวอยู่ข้างหลัง ข้างหลังเป็น เป็นเกาะที่มีวัด วัด เอ่อ มีชื่อวัดติโลก อะไรสักอย่างลืมชื่อแต่จะเคยขึ้นไปแล้วนะคะ วันนี้จะไม่ขึ้นไปนะคะ มา ชมวิว ส่วนพี่บอยก็ชมวิวอยู่ด้านบนริมกวาน
คุณกลิ่นอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นแบบเขาหาปลาอย่างนี้มั้ง แล้วมันอาจจะแบบตายอะไรเงี้ย
ปลาเน่าใช่ไหม
อืม เดาเอานะ เพราะว่าในนี้น่าจะแบบหาปลาได้
เอ๊ะ
สุดยอด
เป็นการพายคายัคครั้งแรก
นี่ครั้งแรก โอ้โห ครั้งแรกยังดูเชี่ยวชาญขนาดนี้
ระดับปรมาจารย์
อย่าไปใกล้ป่าเลย
เดี๋ยวจะเจอของดี
เดี๋ยวเจอของดี เฮ้ย อะไรอยู่ตรงน้ำนั่นน่ะ
มันเหมือนทุ่นเลยทุกอย่างหรือถังทุกอย่าง
คุณ โอ้ยเราทำไมเราจะชนกันอ่ะ
ไม่ชนหรอก สวยจัง ว้าว ทุกคนคะ น้ำมันนิ่งสวยจะรู้สึกว่าเหมือนกำลังพายเรืออยู่บนก้อนเมฆเลย ตอนที่มันนิ่งๆอะแบบ แล้วมันก็แบบสะท้อนนะดูดิ
อ้าวน้องกีดอะอ๋อ
ว้าว
ปล่อยน้องหนูไปเจนซีอยู่คนเดียวได้ยังไง
สวยอ่ะ
อ้าว
โอ้ทุกคนคะอยากให้เห็นด้านหน้าจอยสวยมากตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะคะ อย่างกับภาพวาดเลยอะ ฝั่งนู้นมันเป็นแบบภูเขาอ่ะ พี่คะภูเขาข้างหน้าคือชื่อว่าอะไรเหรอคะ อ๋อดอยหนอก ที่มันโผล่ๆขึ้นมาเหรอคะ อ๋อ
ครับ ที่แล้ว
จะชนกันนะ
ไปขึ้นมากันอยู่
อ๋อดอยหนอก
มีทริปขึ้นดอยหนองกัน
ขึ้นเหนื่อยเลยใช่ไหมคะอันนั้น
เดินแค่ประมาณสามกิโลครับแต่เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะ
ไม่แกไปไกลไป ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อสามกิโล แล้วทิวเขาทั้งหมดนี้ล่ะคะ
ทิวเขานี่เหรอครับ เอ่อผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรครับ
อ่า
แต่ฝั่งนี้มันจะเรียกว่าดอยหลวง
อ๋อ
เส้นตรงนี้ครับดอยหลวง
โดยปกติเวลาเรามาพายซับแบบเนี้ยค่ะ ชั่วโมงหนึ่งนี่คิดราคาเอ่อถ้าพายเรือแบบเนี้ยราคาค่าใช้จ่ายยังไงบ้างอะคะ ราคาปกติ
อ่าถ้าราคาปกตินะใช่ไหมฮะคือถ้าถ้าพายเองไม่มี
ค่ะ
staff
ค่ะ
ก็สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบต่อคนทั้งซับทั้ง
ใช่ครับแต่ถ้ามี
คายักอ๋อ
staff ด้วยก็สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ ไว้เดี๋ยวจับไว้อะ ความพยายามในการที่เราจะถ่ายรูปนั้น
สไตล์เซลฟี่
ต้องเซลฟี่ก่อนแล้วเราค่อย Gen Z
อืมเป็นสีสีอะไร
Senior
สีเหนีย
ซีมันเห็นแต่แกปะ
เฮ้ย
แล้วก็
ได้อยู่นะ
Gen Z นะ
แสงสวย แล้วว่าเราโทรศัพท์จะร่วงนะเจนซี
เดี๋ยวดูเจนซี โหแขน
Senior ขอดูก่อน
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวพี่กลัวทำโทรศัพท์ร่วง
เนี่ย อันนี้ดีสุด
ไปได้ได้ละ
เออ ได้แล้วนะ
เนาะ
ออกไปจากฉัน ออกไปจากฉัน
สวยมาก
ใช่ สวยมากข้างหลัง ทุกคน เดี๋ยว enjoy จะหมุนเรือนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนดูว่า
เธอหันมาเดี๋ยวตัวไม่ต้องโดดลง
enjoy จะเห็นอะไร เอ๊ะ เกาะตรงกลางนี้ชื่อวัดอะไรนะคะพี่
อ่าวัดกลางน้ำครับ
วัดกลางน้ำ
วัดติโลกกา
วัดติโลการาม
หน้าพี่ไม่ต้องเอานะ
ที่บางทีที่เขามี เอ่อ จุดเทียน
ใช่ครับเวียนเทียนกลาง
ใช่ค่ะเวียนเทียนกลางน้ำ
ก็คือพายเรือเวียนเทียน
อุ้ยข้างข้างหลังโน้ตยังกับภาพวาดอ่ะ ดูดิภูเขาแล้วก็มีแสงส่องเป็น layer โอ้โหนี่เป็นภาพวาดชัดๆสวยไม่ไหว อุ่นสิ โอ้โห สวย พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะคะ เอนจอยจะพายถอยหลัง อยากให้ เห็นวิวโหดูดิ ว้า สวย พวกเราก็คือจะไปหลายรอบก็ยังไม่ได้กลับสักทีพายอยู่ตรงเนี้ย
โหแล้วตอนที่กลับเข้าฝั่งมาครับพระอาทิตย์ตกไปแล้วครับแล้วก็ฟ้าก็เริ่มเปลี่ยนสีครับ
เหมือนลอยบนบนฟ้าถ้าเข้าขับมาตอนนี้นะ ขับเรือ
ขับเลยเหรอเนี่ยนะ
ค่ำนี้ครับมีร้านอาหารแนะนำนะฮะมาเมืองพะเยาเนี่ยอยากจะให้ไปกินร้านนี้ครับเป็นร้านข้าวต้มนะฮะสำหรับมื้อดึกมื้อนี้ครับ อร่อยแน่นอนครับ ชื่อร้านว่าร้านข้าวต้มโพทองครับ
เพียบเลยวะ ร้านข้าวต้มโพทอง จะหล่ำนานจริง
เป็นเมนูแนะนำครับมาร้านนี้เนี่ยอยากให้ลองสั่งเมนูนี้นะครับกะหล่ำนานกิ่งไม่ค่อยได้เห็นที่ร้านข้าวต้มร้านอื่นๆนะครับแต่ว่าโอ้โหร้านนี้ลองชิมแล้วอร่อยมากๆเลยครับต้องสั่งเบิ้ลเลยนะเนี่ย
การไปออก
และผมสังเกตเห็นว่าหลายโต๊ะสั่งซะด้วยเลยครับจานนี้
คือ ดอกกุหลาบ ทอดน้ำปลา
ใช่ไหม
กะหล่ำก็ตายไป ขอลอง
รสชาติเป็นยังไงอ่ะ
ขอลองแบบ
ดีนะอร่อย
ขอบ้าง
จะงงรูปโพสต์ยี่สิบ
อืม อร่อยมาก อืมแต่มันเข้าเนื้อเลยนะ มันเข้าแบบเข้ามากกว่ากะหล่ำไอ้อะไรอะ กะหล่ำน้ำปลาอะไรผัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่มันดอกกะหล่ำอะ
ผัด ดอกกระหล่ำ เสิร์ฟไม่ได้นะเดี๋ยว
ความรู้สึกคล้ายๆกับ
กะหล่ำ
ไม่ได้นะ
คั่ว
จริง
พี่บอยกินหมด
น้ำปลาอะไรแบบอย่างนั้นนะครับ กระทะร้อนๆ ส่วนเมนูอื่นๆนี่ก็ขอบอกว่าก็ทำได้ดีนะครับ น่าประทับใจทีเดียว ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ดีมากนะ ถ้ามาที่นี่เนี่ยก็เป็นร้านที่แนะนำได้และกินแล้วก็ไม่ผิดหวังชัวร์ แต่ว่าอาจจะรออาหารช้านิดนึงนะครับ ถ้าวันไหนคนเยอะเต็มร้านอะไรแบบนี้ ซึ่งวันที่ผมมากินเนี่ยคนแน่นเต็มร้านเลยครับ แต่เวลาอาหารเข้ามานะครับ เขาจะมาพร้อมๆกับพร้อมๆกันเลยครับ มาทีเดียวเลยอะ
เรากินไปเนี่ย ถูกมากเลยนะครับ อย่างเนี้ยผักบุ้งอ่ะผักบุ้งที่เราสั่งอ่ะชามละห้าสิบเองนะห้าสิบบาทใช่ป่ะ อันนี้ร้อยสามสิบ
ราคาน่า
อ่านี่ยำไข่เยี่ยวม้า
ยำไข่
หกสิบใช่ป่ะห้าสิบ
สิบห้าสิบเท่ากัน
โอ้โหราคาดีราคาดีมาก
โอ้โหต้มยำกุ้งก็ร้อยสามสิบ
นี่
ราคาน่ารักมาก
ราคา
และนี่คือเรื่องราวการเดินทางมาเที่ยวพะเยาล่าสุดของพวกเรานะครับ ในปี สองพันยี่สิบหก ครับ ผมยังคงให้พะเยาเป็นเมืองที่มีความโรแมนติก มากที่สุดเมืองหนึ่งของไทยเลยนะครับ เนื่องจากเป็นเมืองที่อยู่ติดทะเลสาบครับ บรรยากาศตอนเย็นกับตอนเช้าเนี่ย โอ้โห มันโคตรโรแมนติกเลยครับ มันสวยมากๆจริงๆ ผมเคยมาเดินเที่ยวรอบๆนะ แล้วนึกถึง ธุรกิจประเภทที่จัดงานแต่งงานน่ะ โอ้โห วิวมันได้มาก มันเหมือนเมืองนอกหลายๆที่ แล้วมีวิวทะเลสาบ แล้วก็มองเห็นภูเขา สวยมากจริงๆครับ และต้นทุนการเที่ยวที่เนี่ยก็ถูกกว่าจังหวัดอื่นที่เราไปเที่ยวเนี่ยตั้งครึ่งเลยนะ หมูปิ้งยังไม้ละห้าบาท ข้าวเหนียวนี่ห่อเบิ่มเลยครับ ใครไม่เคยมาพะเยานะครับ อยากให้ลองดูครับ